ตา ตาสิไปไสนี่ ฮะ
สิไปใส่ลูก ไปเสลูก
บ่ ตาสิไปไสคือแต่งหล่อแท้ ตาอยากไปเซบ่
ไปเสไปหาหยังลูก
ไปหาหยังอยู่เซ
ไม่ ไม่
ไปหาหน่อไม้โอ้ไปกับไผแน่ ไปกับไผแน่
แม่ไม่กับแม่
ไปกับแม่บ่ เออ ได้อยู่บ่ได้หน่อไม้
ใช่
คือสิหาได้อยู่บ่ ฮะคือบ่อยู่นำแม่ใหญ่ บ่ ฮะ เออ ไม่ใช่เลยเสียมดิสะ ไม่ใช่เลยเสียมสิไปหาหน่อไม้
เสียมอยู่ใช้เสียมหน่อย
อยู่ไส
อยู่ใช้แหละ
จะป้าไปไสจะป้าไปไสลูก
บ้านหายบัง ไปเอาใจตามมา
คือแต่งหล่อแท้มื้อนี้ ฮะสิเอารถ
เมื่อก่อนจะไปหาหายจะอยู่หาเลย
ไปนำบ่ สิขี่รถลงเซ่บ่
รถเจ้าว่าอะไร
บ่โล ตา เจ้าสิขี่รถลงเซ่บ่ ฮะ ฟังแหน่อีปาถามฮะ
ไปเรียนน้องเก
อยากลงเซ่ไปย่างก่อนย่างก่อนเออย่างย่าง ย่างย่าง ย่างที่ ย่างย่าง
ย่างไปก่อนไปก่อนไปไปไปย่าง
ย่าง ตากำลังสิไปหาหน่อไม้เนาะ เออเออยิ้มยิ้มเอ
ไปย่างย่างลูกย่าง
อย่างย่าง อืม
จะไป
อยากไปให้รถเฮาใช้รถเฮา เอารถคันนี้บ่ไป
ใส่รองเท้า ใส่มือ
โอ้มีสีแดงนำใส่ใส่ สีเบิ่งสีเบิ่ง อันแนมน้ำไม่เบิ่งอยู่เลยใส่ใส่ โอ้สีแดงงามเนาะรถรถของเจ้าเนาะ ให้กระเจรถเจ้าเด้ บ่ลูกตา
แจ้รถอยู่ใช้ลูก
กีตาร์กระเจรถของเจ้าเด้ กีตาร์เอ้ย
แจ้รถเด้มีรถก็ต้องมีกระแจขับรถน้ำ
ไป
ใช้กระแจรถเด้
นี่เจ๊หรอ
โอ้กระเจรถบ่ฮะ เออเอาปลดเอาดิ ก็บ่ ใช้เลยเสียมของเจ้าเด้
ลิงตา
ใช้เสียมใช้เสียมของตาเด้ ติจักเลย
แม่บ้านหาย แม่บ้านหายอยู่
ฮะ
แม่บ้านหายอยู่
แม่ไปหาให้อยู่เห็นแล้วบ่เลย เห็นแล้วบ่
หาเสียมหน่อยเอา
พูดดิ เอาไปพูดพูดพูดน้ำไม่ใหญ่พูด
เสียมหน่อยไพ่เอาปากกา
ตา น้ำไม่ใหญ่พูด
ไปเสียมไป
ไม่ใช่แต่เสียงของแบบอยู่ใช้
ไปแบะเสียมตัวนั้นก็อยู่เตา แบกเอาแบกเอา แบกเตรียม
นี่กระตานี่เอา
ถือเอาไปหาหน่อไม้ ให้เอาไม่ละกระตา
เอารถออกแม่เอากระตาไป
ไปไป
เออย่างไปบ่บ่ได้ขี่บ่รถ บ่ได้ขี่บ่รถ
ไปเอากระตา
ตาบ่ได้ขี่บ่รถดอก แนมมาเบิ่งกล้องหน่อยติเลย ว่าอยากถ่ายคลิปเพิ่นบ่เบิ่งกล้อง
หันหน้าใส่กล้องที่วันนี้หันหน้าใส่กล้อง
ยิ้ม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  ยิ้มยิ้มยิ้มโอ้ยยิ้มเขินยิ้ม หัน เออแนวนั้นเนาะเจ้าเนาะ ฮะ ไปจังไดรถนี้เอาออกเนาะรถนี้เนาะ เออ อ่าไปไปไปขุดก่อน